กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม ganesha Fortune นะ ไม่รู้เล่นมาหลายครั้งแล้วก็ไม่รู้ว่าอ่านชื่อเกมถูกหรือเปล่านะ อ่ะวันนี้เราก็มีช่องแจกเครดิตฟรีมาบอกทุกคนกันด้วยนะนั่นก็คือช่อง 2x Joker นั่นเองค่ะ ก็ถ้าใครอยากได้เครดิตฟรีนะคะ ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมของช่อง 2x Joker ได้เลย อ่ะ โอเค ช่องเราก็ยังแจกเครดิตฟรีเหมือนเดิมนะ ก็ กติกาการรับเครดิตฟรีก็มีอยู่ว่า แชร์คลิปนี้ลงกลุ่ม 3 กลุ่มนะคะ แล้วก็แคปส่งมาที่ Line ไอ้มาร์ค04 นะโอเค ก็กติกาก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ เล่นเกมกันดีกว่าเนาะ อ่ะหุย เปิดมาได้มาอยู่8 บาท โอ้ เกลือแน่คราวนี้ เฮ้ยมันยังได้อยู่นะ ได้อยู่ ถึงมันจะได้น้อยนิดก็เถอะนะ โอเคยังพูดเชี่ยเลยวะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก แต่มันก็ยังไปต่อได้นะ หรือเปล่าวะเอ้ยเดี๋ยว มาแล้ว scatter มาแล้ว นี่ อ่ะ scatter มานะ free spin 8 ครั้ง ไม่ได้อะไรเลยครู เอ้ยได้อยู่ มันได้อยู่มันได้อยู่ บาทเดียวโอเคไม่เป็นไรยังเหลืออีก5 ครั้งอีก4 ครั้งแล้วมาไปนี่ มาอยู่ ได้อยู่นี่ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เฮ้ย มันเอาเรื่องอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ครั้งสุดท้ายแล้ว เหลืออีกครั้งเดียวแล้ว มาอีกมาอีก มาไหมมาอีกไหมโห ไม่มาแล้ว อ่ะ โอเคได้มา133 บาทนะคะก็80 บาทเองเนาะไม่เป็นไรก็ กดต่อนะ ยังไปต่อได้นะยังไปต่อได้ เฮ้ยอะไรนี่ <laughs> ลดเบ็ดลงมาดีกว่านะ โอ้ มัน จะไม่ได้โอ้ย โอ้ โห ไม่มีกำลังใจการต่อเลยโอ้ ไม่เป็นไร เราจะกดต่อไปครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นในตัวเอง <laughs> นี่มันเอ้ยได้ มันมาอยู่นะมันมาอยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังไปต่อได้อีกนะ นี่ ไปต่อไปต่อ โอ้ อันเนี้ยเชี่ย เหลือ17 บาทแล้ว7 บาทแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่ามาอีกไหม ต้องมาแล้วไหมนี่ มาแล้ว free spin รอบที่2นะ อ่ะ มาดูเลยดูเลยคราวนี้ มันต้องได้ดิวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โห เชี่ย โหฟรีเกลือสัตว์เลย โหโคตรเกลือโอ้ ไอ้นี่ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว free spin ใน free spin นะโหดูแถบของบนดิ เชี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห ถ้าแบบว่าเราเข้า free spin 3 รอบแล้วนะนี่ free spin 3 รอบแล้ว เอาเรื่องจัด โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงครับนี่ ก็ เทพมาร์กแล้วเทพมาร์กอะ โห เชี่ยเอ้ย มาอีก นี่ ได้มา6 บาทไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้นะ โห เชี่ยครั้งสุดท้ายแล้วมา มาอยู่ มาอีกนี่ ได้ ยังได้อยู่นะยังได้อยู่ ยังไปต่อได้อีก240มาแล้ว โห อ่ะ282 บาทนะ เนี่ยได้อยู่ได้อยู่ยังไปต่อได้อีกนะเนี่ย ยอดรวมเรา502 บาทแล้วนี่ อ่ะ ก็ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ไปต่อเลย ไม่มีอะไรนะทุกคนเมื่อกี้แมวมันกระโดดนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มาอีกแล้วมา <laughs> free spin 4 รอบโอ้โห เฮ้ย ได้ยังไง โอ้ เนี่ยคนมันดวงดีนะ มากับดวงจริงๆไอ้มาร์กนี่ <laughs> เฮ้ยคราวนี้แม่งมาอยู่อ่ะ bet 30นะเมื่อกี้แม่ง bet 10 บาทเอง เฮ้ยได้อยู่580 บาทก็มาแล้ว โห เฮ้ย โหมันไม่มาเลยว่ะ อีก4 บาท ไม่เป็นไร อีก2 ครั้งสุด ไม่ใช่2 ครั้ง ไม่ใช่ครั้ง นั่นแหละ ช่างมันนะ <laughs> โอ้ อ่ะ ไม่เป็นไร ได้มาทั้งหมด634 บาทนะ อ่ะ โอเคก็ วันนี้ก็เข้า free spin ไปทั้งหมด4 รอบแล้วค่ะ โอ้โห ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงนะ บั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ได้มา 1,106 บาทนะ แล้วก็เข้า free spin ตั้ง4 รอบแล้ว โอ้โห ก็ คิดว่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็คิดว่า <laughs> พออย่างนี้เพราะว่าเข้า free spin ไปแม่ง4 รอบแล้ว พอใจแล้ว แค่นี้ก็พอใจแล้ว ไม่รู้ว่า ช่างมันเถอะนะ ไม่รู้จะพูดวนไปวนมาทำไม อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย